วาไรตี้ db ยี่สิบสอง ภูมิใจเสนอ วันชโลมเลือด โดยสยุมภู ทศพล ลักษณะของมันเหมือนกับลูกคอหกหนึ่งที่บริเวณท่อนหัวมีเกลียว ผมลองใช้มือขยับหมุนออก มันคลายออกจากกันอย่างง่ายดาย คู่มือการใช้ม้วนเป็นก้อนๆบรรจุอยู่ในนั้น คำคมหยิบเอาไปอ่านอยู่ชั่วครู่ก็บ่นขึ้นมาด้วยท่าทางฉุนๆลูกน้องของผมต้องเสี่ยงอีกแล้วบิ๊กแมน พวกเราจะต้องขนไอ้สากกระเบือทั้งแปดอันเนี่ยขึ้นไปปักไว้บนแนวของข้าศึก หน้าที่ของสากกระเบือพวกนี้คือคอยส่งสัญญาณขึ้นไปเบื้องบน มิให้เครื่องบินทิ้งระเบิดล้ำแนวออกมา การติดตั้งให้วางเป็นแนวเส้นตรง และควรจะห่างจากฐานของข้าศึกไม่น้อยกว่าหนึ่งกิโลเมตร การเปิดเครื่องก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแต่เปิดสวิตช์สีแดงที่อยู่ด้านหัวก็เป็นอันเสร็จพิธี ในขณะที่พูดคำคมก็ผลักคู่มือการใช้เรดาร์พ็อกเก็ตส่งมาให้ผม พร้อมกับพาตัวเองเดินออกไปจากบังเกอร์อย่างรวดเร็ว ผมหยิบคู่มือออกมาอ่านอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกครั้ง เรดาร์ฉบับกระเป๋าหรือเรดาร์พ็อกเก็ตเป็นเครื่องมือชี้เป้าที่ทันสมัยที่สุดในโลก ประสิทธิภาพของมันก็คือ สามารถส่งสัญญาณขึ้นไปบนท้องฟ้าได้สูงถึง ห้าหมื่น ฟุต ภารกิจที่หนักอึ้งสำหรับผมก็คือ การนำเอาเจ้าเครื่องดังกล่าวลอดเข้าไปติดตั้งใกล้ๆกับฐานปฏิบัติการของข้าศึก ภารกิจดังกล่าวเป็นความลับสุดยอด และผู้ที่จะรับหน้าที่จะต้องเป็นคนที่มีความสามารถในการซ่อนเร้นหลบหนีข้าศึกได้อย่างยอดเยี่ยม และสิ่งที่สำคัญที่สุดจะต้องรักษาความลับตลอดจนเป็นที่ไว้วางใจสำหรับคำคมได้เป็นอย่างดี ผมนึกถึงหมู่สมพรขึ้นมาในบัดดล ผลงานของหมู่สมพรที่ผ่านมา แสดงให้เห็นว่าหมู่สมพรเป็นทหารอาชีพที่มีฝีมือและความสามารถ ทัดเทียมหรืออาจจะเหนือกว่าทหารหน่วยกรีนเบเร่ของสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ไม่มีใครเหมาะสมกับงานชิ้นนี้เท่ากับหมู่สมพร และผมคาดว่าคำคมจะต้องมีความคิดเหมือนกับผมเด็ดขาด ประตูบังเกอร์ที่ทำด้วยผ้ากันฝนไหวยวบคำคมฟอสามหมู่สมพรเดินตามเข้ามาเป็นแถว อ่า ความคิดของผมตรงกับคำคมจนได้ ความอึดอัดที่สุมอยู่หนักอึ้งปลิวหายไปโดยฉับพลัน การวางแผนได้ดำเนินไปอย่างเคร่งเครียดและพร้อมๆกันนั้น แผนการเข้าตียังเชิงของคำคมก็ได้ถูกกำหนดขึ้นควบคู่พร้อมๆกันไปในเวลาเดียวกันนั่นเอง หมู่สมพรและรองผอ.หมวดอีกสองคนซึ่งเป็นทหารจากศูนย์สงครามพิเศษทั้งคู่ ถูกมอบหมายให้นำเรดาร์พ็อกเก็ตขึ้นไปวางบนแนวข้าศึกในตอนหกนาฬิกาของเช้าวันพรุ่งขึ้น ตั้งแต่ตะวันตกดินเป็นต้นไป ทหารเวียดนามจะเพิ่มมาตรการในการระมัดระวังฐานปฏิบัติการของมันยิ่งกว่าในตอนกลางวันหลายเท่านัก ยากเหลือเกินที่ทหารฝีมือดีๆของเราจะฝ่าแนวมันขึ้นไปได้ อย่างไรก็ดี พวกมันจะต้องมีช่วงเวลาระยะหนึ่งที่หละหลวม และช่วงเวลาดังกล่าวก็คือตอน หกนาฬิกา จุดซุ่มโจมตีของมันจะเริ่มถอนตัวออกจากพื้นที่ดังกล่าว เดินทางกลับฐาน ในช่วงนี้ ทหารของเราจะเริ่มเกาะมันเข้าไปทันที ผมจะสั่งให้ทหารออกเดินทางเดี๋ยวนี้ ใจจริงของผมอ่ะผมอยากให้คุณออกไปกับทหารเหล่านี้ด้วย เพราะคุณชำนาญภูมิประเทศและเคยปฏิบัติงานพื้นที่นี้มาก่อน ผมไม่มีทางเลือกและปฏิเสธ ขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสนาม ผู้บังคับบัญชาโดยตรงก็คือผบ.พันประจำกองพันนั้นๆ ผบ.พันมีสิทธิ์ที่จะออกคำสั่งให้ เอฟ เอ จี ทุกคนปฏิบัติภารกิจที่เห็นว่ามีประโยชน์ต่อกองพันได้อย่างเต็มที่ และอีกประการหนึ่งในกองพันหกหนึ่งเจ็ด ก็มีผมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เคยเห็นภูมิประเทศดังกล่าว และเคยใช้เส้นทางขึ้นลงยอดเนินชารีกอฟอยู่เป็นประจำ เท่าที่คำคมไม่กล้าออกคำสั่งให้ผมขึ้นไปโดยตรง ก็คงจะเป็นความเห็นอกเห็นใจส่วนตัวของท่าน ที่มีต่อผมเป็นพิเศษนั่นเอง ทิฏฐิมานะของชายชาตินักรบทำให้ผมเผลอตัวออกปากรับงานออกไปยังช่วยเหลือไม่ได้ ครับผู้พันใน บี ซี หกหนึ่งเจ็ด ก็มีผมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ชำนาญทาง ผมยินดีรับงานชิ้นนี้ร่วมกับหมู่สมพร เราจะเริ่มออกเดินทางเมื่อไหร่ครับ คำคมยกนาฬิกาขึ้นมาดู เขาถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ กิริยาท่าทางดูเหมือนจะยุ่งยากใจต่อแผนการที่นอร์แมนได้สั่งให้กองพันของผมปฏิบัติตามเป็นอย่างยิ่ง ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที อีกครึ่งชั่วโมงเริ่มออกเดินทาง ผมจะให้ไปถึงจุดซุ่มโจมตีจุดแรกของข้าศึกก่อนเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ต่อจากนั้นให้พวกคุณเฝ้าจุดซุ่มโจมตีของมันเอาไว้ทั้งคืน รอเวลาจนกระทั่งพวกมันถอนตัวกลับไปจึงเริ่มเกาะมันเข้าไป คุณจะต้องผ่านฐานปืนที่ระดมยิงของพวกเราเมื่อเช้านี้ด้วย พยายามเล็ดลอดเข้าไป จนกระทั่งอยู่ห่างจากแนวของมันเพียงหนึ่งกิโลเมตร แล้วเริ่มทำงาน รู้สึกว่ามันจะเป็นภารกิจที่เสี่ยงเกินไปสำหรับพวกเรา แต่เราไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้ บิ๊กแมน คำสั่งก็คือคำสั่ง สิบสามนาฬิกาผมสมพร และทหารจากศูนย์สงครามพิเศษอีกสองคน ก็เคลื่อนที่ลัดเลาะลงไปข้างล่างอย่างระมัดระวัง เรดาร์พ็อกเก็ตถูกแบ่งเฉลี่ยออกเป็นสัดส่วนเท่าๆกันคนละสองแท่ง ตามข้อตกลงที่ได้วางเอาไว้ เมื่อทุกคนได้รับอุบัติเหตุ จนสูญเสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บจะไม่มีการช่วยเหลือกันอย่างเด็ดขาด หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ทุกคนจะต้องช่วยตัวเองพาเจ้าเรดาร์พ็อกเก็ตอันนี้ขึ้นไปวางบนฐานปฏิบัติการข้าศึกให้จงได้ พอพวกผมเคลื่อนที่ลงไปถึงตีนเขาเถิดเทิง ก็ได้ยินเสียงอาวุธหนักนานาชนิดบนยอดเนินระดมยิงกันลงไปบนพื้นล่างอย่างเป็นหาฝน ตำบลกระสุนตกก็ไม่ใช่เป็นการยิงรบกวนเหมือนอย่างเช่นเคยอีกแล้ว คราวนี้คำคม คงสั่งยิงคลุมพื้นที่บนไหล่เขาบริเวณทางขึ้นเนินสกายไลวัน ซึ่งเป็นวงกว้างเสมือนจะเคลียร์พื้นที่ให้พวกผมอยู่ในที และบัดดลนั่นเอง อาวุธหนักของข้าศึกที่ซ่อนพิกัดอยู่ที่ เจ็ดแปดเก้า เก้าสี่สอง บนไหล่เขาสกายไลน์ก็ยิงสวนลงมาไม่ยิ่งหย่อนซึ่งกันและกัน เสียงระเบิดตึงตังโครมคราม ที่ยิงประสานกันระหว่างศีรษะ สร้างรสชาติในการเดินทางขึ้นมาอย่างมากมาย หมู่สมพรที่เดินอยู่หน้าสุด หันมายิ้มพร้อมกับยื่นหน้าเข้ามากระซิบกับผมด้วยท่าทางที่สนุกสนานครื้นเครงปราศจากอาการกลิ่งเกรงใดๆทั้งสิ้น สนุกดีบิ๊กแมนเจ้านายผมสั่งยิงแบบนี้ผมอ่านไตออก ท่านต้องการจะถ่วงเวลารอให้พวกเราเดินทางไปถึงจุดซุ่มโจมตีของมัน ก่อนที่พวกมันจะออกมานั่นเอง ลูกยาวสเปะสปะแบบเนี้ยพวกมันไม่กล้าออกมาหรอกครับ ป่านเนี่ยคงวิ่งกันหัวซุกหัวซุนลงหลุมหมดแล้ว หมู่สมพรอ่านความคิดของคำคมออกและผมเองก็มีความคิดเช่นนั้น แผนการที่กลั่นกรองออกมาจากสมองที่มีประสิทธิภาพอันยอดเยี่ยม ทำให้ผมเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ฐานปืนทุกขณะ เส้นทางเดินราบเรียบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นร่องรอยเท้าของทหารรับจ้างหรือว่าร่องรอยเท้าของทหารเวียดนามเหนือสับสนเกะกะไปทั่ว กับระเบิดซึ่งส่วนมากเป็นกับระเบิดที่ทหารรับจ้างกองพันหกหนึ่งหกดักเอาไว้เมื่อครั้งถอนตัวลงมาจากยอดเนินสกายลายวัน ปรากฏอยู่ยังทียิบ ด้วยความสามารถของหมู่สมพรและทหารจากศูนย์สงครามพิเศษ กับระเบิดเหล่านั้นก็ถูกกู้และเก็บซุกซ่อนเอาไว้ข้างๆทางนั่นเอง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ผมก็นำทางหมู่สมพรเบนออกจากหมู่บ้านห้าสิบหลังมุ่งหน้าขึ้นไปบนไหล่เขาที่รกรุงรังไปด้วยแมกไม้นานาชนิด หลุมระเบิดจากอาวุธหนักแทบทุกชนิดเรียงรายอยู่บนพื้นดินไม่ขาดระยะ กลิ่นดินปืนขับฟอสฟอรัสที่เพิ่งจะลุกไหม้ไปอย่างสดๆร้อนๆยังอบอวนคละคลุ้งเหม็นหืนไปทั่วอาณาบริเวณ ดวงตะวันคล้อยลับไปแล้ว ม่านสีเทาอมดำพื้นมหึมาเริ่มโรยตัวลงมาครอบคลุมยอดเนินสกายลายวันจนมัวซัวลงทุกขณะ จากพิกัดบนแผนที่ขณะนี้พวกผมอยู่ห่างจากที่ตั้งปืนของพวกมันเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้น และก่อน สิบแปดนาฬิกาเล็กน้อย พวกผมทั้งสี่คนก็ปีนขึ้นมาหมอบอยู่บนยอดเนินเล็กๆที่สามารถตรวจการเห็นทิศทางเบื้องหน้าได้พอสมควร เสียงไอเหมือนคนเป็นหวัดลงคอดังแว่วมาจากทางป่าเสือหมอบเบื้องหน้า หมู่สมพรฟุบลงหมอบกับพื้น แล้วคลานสี่ตีนเข้าไปนอนหมอบอยู่ระหว่างกอลวกซึ่งขึ้นเบียดเสียดยัดเยียดอยู่เบื้องหน้า ผมและทหารอีกสองคนคลืบคลานแยกย้ายออกเป็นรูปขบวนแถวหน้ากระดาน หมอบเรียงรายด้วยระยะต่อที่ห่างกันพอสมควร จ้องสายตาลงไปเบื้องล่างที่ปรากฏหลุมบุคคลเรียงรายอยู่เจ็ดแปดหลุม โดยอากับกิริยาที่ระมัดระวังอย่างเต็มที่ เงาตะคุ่มของทหารลาวแดงแปดคนเดินเรียงเดี่ยวออกมาจากเส้นทางที่ตัดตรงออกมาจากดงเสือหมอบนั้น เครื่องแต่งกายสีทึมๆที่พวกมันสวมใส่อยู่นั้น ทำให้พวกผมเกือบมองไม่เห็น เสียงพูดคุยและเสียงกระติกน้ำแบบโลหะ ที่เสียดสีกับเข็มขัดสนาม ทำให้ผมสังเกตเห็นทิศทางการเคลื่อนที่ของพวกมันเข้าอย่างบังเอิญ เงาตะคุ่มของพวกมันหยุดอยู่ที่หลุมบุคคลชั่วอึดใจปืนกลเบาก็ถูกยกขึ้นมาตั้งขาสายอยู่ณบริเวณปากหลุมจรวด อาร์ พี จี วางแนบลงกับพื้นในลักษณะหันปากกระบอกมาทางพวกผม ลูกหัวปลีขนาดเขื่องที่สวมติดอยู่ที่ปากลำกล้องทำให้ขนหัวของผมลุกชันขึ้นมาด้วยความเสียวสยอง พวกผมอยู่ห่างจากมันไม่ถึงสิบห้าเมตร ความใกล้ชิดทำให้ผมได้ยินเสียงพูดคุยของพวกมันอย่างถนัดหู เสียงหัวเราะเบาๆที่ประสานกันขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา ทำให้หมู่สมพรกัดกรามหันมากระซิบกระซาบกับผมด้วยท่าทางที่ฉุนเอาการ